สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม minesurvival กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ตายจากการขาด เอ่อ หนาวตายอ่ะ และตอนนี้ผมก็จะตายอีกรอบ จากการขาดอาหาร นั่นเอง เวรกรรม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปเล่นมาได้ได้เพชรมาด้วยนะ แล้วก็ได้แร่มานิดนึง เออตอนนี้ผมอยากเจอสัตว์อะไรก็ได้ตอนนี้ ผมต้องการอาหารแล้ว ไม่งั้นจะตายอีกรอบแน่เหมือนแร่ก็จะหายากด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอ้โห เจอเพชรด้วย ขุดเก็บไปอีก ยังไม่เจออาหารเลยแหละ ผมคิดว่าพวกหมูป่า พวกกระรอกอะไรเงี้ยน่าจะหายากนะ น่าจะไม่ค่อยเจอด้วย อาจจะเจอแต่พวกหมาป่ากับแมงมุมอะไรเงี้ยมากกว่า ทำไมยังไม่เจอเนี่ย เอา เอา เดี๋ยวไม่เป็นไร ก็พอดี มีสองตัวด้วย ดีเลย มามามา ได้อาหารเพิ่มละ แต่ตัวนี้ก็ตีแล้วเรื่อง ผมต้องกินอาหาร ผมต้องกินอาหาร โอเค รอด รอด ยื้อชีวิตไปได้อีก โอ้ เจอหมาป่าด้วย มา อยากเจอหมาป่าตัวใหญ่มากกว่า เพราะว่ามันได้อาหารมากกว่านะ หมาป่าตัวเล็กมันได้อาหารน้อย โอ้โห หิวน้ำเลยเหรอ โอ้โห ถึงจะเจอสัตว์เยอะก็เถอะ แต่ว่าน้ำก็หมด งั้นเดี๋ยวเอาหมาป่าตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ทำไมตีไม่ได้ล่ะ โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะจู้ตรงนี้ ไม่มีศัตรูนี่ใช่ไหม เจ้าตัวที่ยิงระยะไกลเนี่ย ถ้ามีนี่ผมแย่ โอเค คืนที่ห้านี้ยังไม่มีศัตรูนี่นะ ถ้าสงสัยว่าศัตรูนี่มันเป็นตัวอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะ โอ้หิวน้ำแล้วด้วย อาหารด้วย ซอมบี้ก็วิ่งไล่ โอ้อยากอยู่นะ มันน่าจะพอช่วยหนีจากซอมบี้ได้บ้าง โอเค ยังดีเนี่ยครับที่ว่าไอ้เจ้าหนอนตัวนี้เนี่ย มันฮิวให้ผมได้ด้วยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย ซึ่งถ้าสงสัยว่าไอ้เจ้าหนอนสีเขียวเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยมัน ได้มายังไงก็คือ เราต้องจัดการบอสหนอนให้ได้ก่อน เราก็จะได้น้องมานะ น้องก็จะมี damage อยู่ที่สิบสอง อุ๊ย โห วิ่งช้าด้วย ตายอีกรอบ เรียบร้อย คือเพิ่งผ่านมาห้าวันเนี่ยผมตายไปแล้วสองรอบ จากการคำนวณแล้วเนี่ย ห้าวันผมตายสองรอบร้อยวัน โอ้ เป็ดหมดตัวแน่ เป็ดก็มีแค่สิบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเกิดใหม่ได้ โอเคนะครับ เกิดใหม่ละ โอเค เจอหมาป่าด้วย ถือว่าโหมด master นี้ก็ยากเอาเรื่องนะครับ ไม่ง่ายเลย โหอาหารทำไมมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ดีเหมือนกัน ไก่ฟ้าเหรอ ไม่เคยเห็นนะ แต่ตอนนี้อาหารผมก็เพียงพอแล้วนะ พออยู่ได้อีกหลายวันเลย ส่วนที่ขาดคือน้ำ น้ำตอนนี้มีน้อย แล้วก็ไม่ได้กรองด้วย ไอ้เจ้าตัวนี้วิ่งช้านะ ตอนนี้ผมมีหนังสัตว์ห้าอัน น่าจะพอคราฟรองเท้าได้แล้วมั้ง ถ้าคราฟได้ก็ดีเลย เจ้าตัวนี้จะได้วิ่งเร็ว ถ้าเกิดวิ่งเร็วเนี่ยผมก็สามารถวิ่งหนีซอมบี้ได้ดียิ่งขึ้น โอกาสตายก็จะน้อยลง ไม่แบบห้าวันตายห้าวันตาย เหมือนทุกๆห้าวันผมจะตายสองรอบ ผ่านมาห้าวันก็จะตายสองรอบ ร้อยวันก็นั่นแหละ ห้าสิบ ห้าสิบรอบ หนาวแล้วล่ะ แล้วเพชรผมก็มีแค่สิบด้วย น้อยมาก ยังไม่ได้ไปเพิ่มเพชรนะ ก็ ทุกคนอยากรู้ว่าผมเพิ่มเพชรยังไงก็ไปดูใน ช่องผมได้นะ มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่ง เพิ่มเพชรไม่จำกัดนะ ซึ่งสูตรนั้นมันก็ดีมากเลย สำหรับคนที่แบบตายบ่อยแบบผมก็สามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเลย แต่ก็อย่าลืมว่าคุณจะต้องใช้เพชรเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็ต้องปั๊มเพชรเยอะขึ้น เอาแล้วผมไปขุดดอกไม้ผมทำไมเนี่ย โอเคครับรองเท้าได้แล้ว วิ่งได้เร็วขึ้นแล้ว ทีนี้ก็จะไม่โดนซอมบี้ตีตาย หรือเปล่า โหต้นไม้ เฮ้ยมืดแล้วซะละ ผมต้องรีบกลับไปที่จุ๊ก นี่ไงเห็นไหม วิ่งได้เร็วมากขึ้นด้วย เร็วขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ เอ๊ะแล้วแหล่งน้ำที่ผมวิ่งหนีซอมบี้มันอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย มีบางคนบอกผมว่าคลิปผมเนี่ยเสียงเบามากเลย พอผมลองไปดูๆแล้วมันก็เบาจริงๆนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปผมเนี่ยก็เพิ่มเสียงได้นะ ให้มันดังยิ่งขึ้น จะได้ได้ยินเสียงผมนะ เป็นไงซอมบี้วิ่งตามมาทันนะสิ พวกนายควรหารองเท้ามาใส่เหมือนฉันนะคืนนี้ไม่มีศัตรูนี่ ถือว่าดีเลย เดี๋ยวผมต้องขยายที่จุกแล้วล่ะ ให้มันกว้างขึ้น ถ้าเกิดว่าเจอศัตรูนี่มาผมจะได้วิ่งหนีมันได้นะ เพราะว่ามันสามารถยิงระยะไกลได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญเลยก็ไอตอนที่ผมสู้บอสในโหมด master เนี่ยผมก็วิ่งหนีอย่างนี้แหละ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ก็อยู่รอดได้ ตายก็ตายจากการโดนสตูนี่ยิงนั่นแหละ ผมตายนะปลูกต้นไม้กันเถอะ ไม่ปลูกหรอก เดี๋ยวผมขยายดีกว่า มาตรงนี้นึง แล้วก็ตรงนี้จะได้มีที่จูเพิ่มขึ้น ไว้ตรงนี้อีกอัน ด้านบน น่าจะพอหรือเปล่า ไม่น่าพอนะ ผมต้องขยายเพิ่มมากกว่านี้ตอนนี้เรื่องน้ำกับอาหารเราก็จะไม่มีปัญหากับมันไปสักพักนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีน้ำแล้วก็มีอาหารเหลือเฟือเลย หรือเปล่า ชิบหายแล้วต้องหาเพิ่ม อาหารใกล้หมด ไม่ค่อยได้เจอสัตว์เลย ช่วงแรกๆก็งี้แหละครับ แรกๆอาหาร เราก็จะหายากหน่อย แต่ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะ เราจะเจออาหารเต็มไปหมดเลย จนเราไม่อยากจะฆ่าสัตว์เพิ่มเลยอะ คืออาหารจะเยอะมาก อืม ผมจะตกปลาดีอะ ในเมื่อพวกสัตว์พวกนี้ตอนช่วงแรกๆมันหายากนะ มันก็ฆ่าสัตว์ไป มีเจ้าแร่นี้ด้วย แต่ผมยังไม่ขุดนะ เพราะว่ามันจะทำให้ที่ขุดของผมเนี่ยมันพังเร็วขึ้น แล้วผมก็ยังไม่มีแร่ในการอัปเกรดด้วย อ๋อ เดินมาตั้งไกลเพิ่งเจอหมาป่าตัวเดียว ออกมาสิ มันไม่วิ่ง มันบั๊กหรือเปล่า ไม่ได้บั๊กสักหน่อย โอ้โห โดนตีกันไปทีหนึ่ง มาแล้วตัวละครผมเริ่มหนาวแล้วด้วย ทำไงดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมขุดกล่องด้านบนแล้วก็ แล้วก็จะลงไปที่จูมเลย จะได้ไปหากองไฟด้วย มานี่สิ มานี่ มานี่ ขอ ขออาหารเพิ่มหน่อย โอเค ไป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 จะมืดแล้ว ทำไมขากลับวิ่งเจอหมาป่าเนี่ย โอเค เจอกองไฟแล้ว ไม่มีศัตรูนี่ใช่ไหม โอเค เพิ่มอุณหภูมิสักหน่อย ผมเจอหมาป่าด้วย เมื่อกี้เกือบโดนตีแล้ว เพิ่มอุณหภูมิ เหมือนผมจะเจอทริคการเพิ่มอุณหภูมิแล้วอะ แค่วิ่งผ่านกองไฟเรื่อยๆเนาะ เราก็จะได้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น โดยวิ่งผ่านไม่ซ้ำกันนะ นี่ เพิ่มเรื่อยๆเลย ใช้ได้นะเนี่ย โอ้แป๊บเดียวอุณหภูมิผมจะครึ่งหลอดแล้วล่ะ ดีดีดี จริงๆผมคิดว่าผมจะเอาตัวละคร เอ่อ ไอ้เจ้า เจ้าหมีมานะ แต่ว่าเลเวลผมยังไม่ถึงเวลเจ็ด เวลแค่หก มันเลยยังไม่สามารถซื้อได้นะ ก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนวันที่เจ็ดซอมบี้ก็เจ็ดตัวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่เจ็ด ไอ้หมาป่าตัวนี้มันไม่ไปด้วยนะ มันยังอยู่ สงสัยอยากเป็นอาหาร เรา มันจะกลายเป็นอาหารเราหรือเราจะกลายเป็นอาหารมัน มันชอบยืนนิ่งอย่างเงี้ย ให้ผมวิ่งเข้าไปแล้วมันก็ไม่ยอมวิ่งตาม บางครั้งวิ่งเข้าไปบางทีมันก็ตีผมนะ แล้วหมาป่าตัวใหญ่หายไปไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอเลย วันแรกเหมือนเราจะเจอหมาป่าตัวใหญ่อยู่ แต่วันต่อๆมาเราไม่เจอเลย เอ้ยผมอัดอยู่ปะเนี่ย โอเค ยังอัดอยู่ โอ้หิวน้ำละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะจบไว้วันที่แปดก่อนนะครับ ซึ่งคลิปหน้าเราก็จะมาต่อจากวันที่แปดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ